เรียนคณะกรรมการประเมินพนักงานราชการทุกท่าน ดิฉันนางสาวพัชรา สังข์วัฒนะ ครูกศน.ตำบลคลองขุดค่ะ ตัวชี้วัดที่ 1 นะคะสำหรับสถานที่ตั้งนะคะ ก็อยู่ที่กองทุนหมู่บ้านหมู่ที่ 6 ตำบลคลองขุดค่ะ และในส่วนถัดไปนะคะ ก็เป็นพิกัดตำแหน่งของกศนค่ะสำหรับข้อมูลบุคลากรและข้อมูลสาธารณูปโภคนะคะ ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนให้เป็นข้อมูลปัจจุบันเรียบร้อยแล้วค่ะ และส่วนนี้นะคะก็จะเป็นลิงก์เว็บไซต์ของกศนตำบลคลองขุดค่ะ และก็จะมีแฟนเพจของกศนตำบลคลองขุดด้วยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นจำนวนคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์สำนักงานต่างๆนะคะ และจำนวนผู้ใช้บริการคอมพิวเตอร์เฉลี่ยต่อวันและต่อเดือนนะคะ ก็ได้รายงานไว้ใน DMIS เรียบร้อยแล้วค่ะ และในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นคณะกรรมการกศนตำบลคลองขุดค่ะมีด้วยกันทั้งหมด 11 คนนะคะ แล้วก็จะมีครูกศนตำบลคลองขุดเป็นคณะกรรมการด้วยค่ะสำหรับตัวชี้วัดที่ 2 นะคะ ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศนตำบลนะคะ ก็ได้มีการทำเล่มแผนจุลภาคระดับตำบลนะคะ แล้วก็ได้ทำบันทึกข้อความเสนอท่านผอ.กศนอำเภอท่าใหม่ค่ะ ตัวชี้วัดที่ 3 และตัวชี้วัดที่ 4 นะคะ จะเป็นจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง และร้อยละของผู้จบการศึกษาต่อเนื่องนะคะ กิจกรรมที่ 1 การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพค่ะ เป้าหมาย 24 คน ผลการดำเนินงาน 39 คน ร้อยละ 162.5 ค่ะ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตนะคะ เป้าหมาย 16 คน ผลการดำเนินงาน 17 คน ร้อยละ 106.25 ค่ะ กิจกรรมพัฒนาเพื่อสังคมและชุมชนนะคะ เป้าหมาย 11 คน ผลการดำเนินงาน 30 คน คิดเป็นร้อยละ 272.73 ค่ะ และเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เป้าหมาย 4 คน ผลการดำเนินงาน 5 คน ผลร้อยละเท่ากับ 125 ค่ะ และนี่ก็จะเป็นภาพกิจกรรมของการจัดการศึกษาต่อเนื่องนะคะ ทั้ง 4 โครงการค่ะ ตัวชี้วัดที่ 5 นะคะจำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัยนะคะสำหรับจำนวนผู้รับบริการกิจกรรมส่งเสริมการอ่านนะคะ ผลการดำเนินงาน 71 คนค่ะจำนวนผู้รับบริการบ้านหนังสือชุมชนนะคะ เป้าหมาย 360 คน ผลการดำเนินงาน 372 คน คิดเป็นร้อยละ 103.3 ค่ะจำนวนผู้รับบริการหน่วยบริการส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่นะคะค่าเป้าหมาย 100 คนนะคะ ผลการดำเนินงาน 257 คน คิดเป็นร้อยละ 257 ค่ะ และสุดท้ายนะคะจำนวนอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านค่ะ ค่าเป้าหมาย 2 คน ผลการดำเนินงาน 3 คน คิดเป็นร้อยละ 150 ค่ะ ตัวชี้วัดที่ 6 นะคะจำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 3 กิจกรรมค่ะ ก็คือเวียนหนังสือ การทำสายคล้องหน้ากากอนามัย การตกแต่งกระเป๋ากระจูดค่ะ ซึ่งทั้ง 3 กิจกรรมนี้นะคะ ก็จะได้จัดที่บ้านหนังสือชุมชนบ้านนอกเขา และบ้านหนังสือชุมชนรพสตตำบลคลองขุดค่ะ โดยกิจกรรมต่างๆ เหล่านี้นะคะ ก็จะได้รับการสนับสนุนและการดูแลจากอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านของกศนตำบลคลองขุดค่ะ ตัวชี้วัดที่ 7 นะคะ ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชนนะคะ ก็ได้มีการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ โดยมีการแจกน้ำยาฆ่าเชื้อกับชาวบ้านหมู่ 2 ตำบลคลองขุดนะคะ และร่วมประชุมกับกลุ่มผู้ค้าขายในตลาดสดตำบลคลองขุดค่ะ นำนักศึกษาเก็บขยะชายหาดแหลมเสด็จร่วมกับอบจนะคะ แล้วก็ยังร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนตำบลคลองขุดค่ะ ร่วมแสดงเจตนายินยอมเข้าร่วมการวิจัย และร่วมลงพื้นที่ปรับปรุงถนนแถวๆกศนตำบลคลองขุดค่ะ สำหรับตัวชี้วัดที่ 8 นะคะจำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วนหรืองานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมายนะคะ ก็จะมีตัวอย่างเช่น โครงการผู้สูงอายุ โครงการดิจิทัลชุมชนนะคะ งานธุรการ งานการศึกษาเทียบระดับ โครงการติวเอ็นเน็ตนะคะ งานวิชาการ งานกิจกรรมต่าง ๆ นะคะ ที่เข้าร่วมกับกศนจังหวัด และโครงการต่างๆนะคะ ที่เข้าร่วมกับกศนอำเภอท่าใหม่ค่ะ มีทั้งหมด 19 งานค่ะ สุดท้ายนะคะ ตัวชี้วัดที่ 9 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดีนะคะ ทางกศนตำบลคลองขุดนะคะ ได้เลือกผลิตภัณฑ์จากเสื่อกกค่ะ เพราะว่าชาวบ้านนะคะได้ทำกันอย่างต่อเนื่องนะคะ และได้มีการเผยแพร่ไปยังสื่อโซเชียลต่างๆ ด้วยค่ะ